ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับ <laughs> วันนี้ถึงไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่สิ่งที่จะเอามาวันนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับการเล่นเกมนะครับ นั่นก็คือ Google Doodle นะครับ ซึ่ง Google Doodle เนี่ยจริงๆแล้วผมเคยทำคอนเทนต์นี้ไว้แล้วนะครับ ใน Facebook Fanpage BosChoo ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็สามารถไปติดตามได้นะครับ แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็น Doodle ที่เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็นแค่รูปภาพด้วย แต่วันนี้เราจะมาไล่รีวิวกันนะครับว่า Google Doodle แบบ Interactive เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ และสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่า Google Interactive คืออะไรนะครับ คือเวลามีวันสำคัญอะไรก็ตามนะครับ Google เนี่ยเขาก็จะออกแบบ Google Doodle เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ให้มันเข้ากับเทศกาลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันสงกรานต์เอ่ยวันปีใหม่เอ่ยวันพ่อวันแม่ใครนะครับเขาเอามาทำหมดเลย แต่ว่าแบบ Interactive นะครับ เอาง่ายๆก็คือมันสามารถกดหรือว่าเข้าไปทำอะไรกับมันได้สักอย่างหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าผมจะเข้าไปดูเลยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ซึ่งผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่าทั้งหมดนี้นะครับเนี่ยประมาณ เก้า ช่องนี้นะครับ เป็น doodle ของเทศกาลโอลิมปิกหมดเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยขออนุญาตไม่เข้าไปดูนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันมาหมดแล้วนะครับอย่างนอกจากโอลิมปิกนะครับที่ผมเห็นก็จะเป็นวันพ่อนะครับ ซึ่งมันก็เป็นวันพ่อของทั้งทั่วโลกเลย อย่างเช่นวันนี้นะวันที่ สิบเจ็ด ก็เป็นวันพ่อวันแม่นะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเก้า เดี๋ยวผมจะลองคลิกสักวันหนึ่งนะครับ เอาเป็นวันแรกเลยแล้วกัน วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด June นั้นมีวันพ่อหนึ่งวันนะครับ ซึ่ง doodle นี้เนี่ยน่าจะเป็นทำ digital card maker doodle นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นวันพ่อของประเทศอะไรนะครับ หรือว่าพ่อใครก็ได้วะ แล้วก็มาทำเหรอ ไม่ไม่น่าใช่ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เอลซัวดอร์นะครับ อ่า น่าจะเป็นวันพ่อของเอลซัวดอร์นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะลองไปกดเล่นดูเลยนะครับ กับ Doodle Interact ของวันพ่อเอลซัวดอร์ Happy Father Day อ่าโอเค เขาก็จะมีให้เราแบบ เหมือนจะเป็นตกแต่งหรือเปล่า เพนกวินเหรออ่ะเพนกวินสองอัน ครับ นี่เพนกวินตัวลูก อ่าโอเค <laughs> อันนี้หอยเหรอ เออวันพ่อไม่น่าจะต้องใส่หอยไปนะครับ อาจจะเป็นใส่ดาวแล้วกันอ่ะ ดาวดาวเล็กด้วย เออโอเค หัวใจไหมเอาหัวใจหัวใจ นี่ก็ถือว่าผมทำการ์ดวันพ่อให้กับคุณพ่อของผมนะครับเนื่องในโอกาสวันพ่อของประเทศเอลซัวดอร์ <laughs> ได้ไหมวะ ได้ เอ่อโอเค เอาอะไรอีกดีอ่ะอ่ะสมมุติว่าเท่านี้ก่อนนะครับ อ่ะใส่ผึ้งไปอีกตัวหนึ่งโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองก๊อปแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะ ว่ามันจะขึ้นยังไงบ้างนะครับ ทดลองทำการ์ดวันพ่อเออมันไม่บอกเลยว่าเราทำมายังไง หรือว่าบอกว่าถ้าคลิกเข้าไปมันจะเป็นรูปไหม เอาเป็นว่าผมว่าไม่เป็นนะครับ โอเคไป แล้วก็ลบแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นแบบโดนแฮ็กมา ยู เอส Teacher Appreciation Week เนี่ยครับ เหมือนวันครูอะไรอย่างเงี้ยครับ เฉลิมฉลองให้กับคุณครูนะครับ ซึ่งเป็นของ ยู เอส หรือว่าอเมริกานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ซึ่งขออนุญาตข้ามไปนะครับ ปึ๊บ อ่า เข้ามาแล้วครับ ก็มี loading Happy Teacher Appreciation Week นะครับ เพื่อที่จะเฉลิมฉลอง เราได้นำเรื่องเล่า ห้า เรื่องมาโชว์ให้เราดูนะครับ ซึ่งมันมีความหมายมากกับการศึกษานะครับ เขาจะรวมเรื่องราวนะครับ ที่แสดงถึงความสำคัญของคุณครูนะครับ มาให้เราได้ดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออาจจะเป็นความสัมพันธ์ของครูกับนักเรียนนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเล่าอะไรต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องเข้าไปดูนะ อยากดูก็เข้าไปดูกันเอง <laughs> เข้ามาดูเฉยๆเดี๋ยวเอาเป็น celebrating mariachi ก็ mariachi นะครับ น่าจะเป็นประเภทของดนตรีชนิดหนึ่งนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นทางฝั่งของเม็กซิโก เม็กซิกัน หรือเปล่านะครับ ไปดูกันนะครับ ลองกดดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อืม ก็จะเป็นวิดีโอแบบเฉลิมฉลองก็ปึ๊บ อ่า ก็ถ้าอยากเข้าไปดูเวอร์ชันเต็มนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันเองได้นะครับ เพื่อป้องกันการเอาคอนเทนต์คนอื่นมาเข้าไปอยู่ในคลิปตัวเองทั้งอันนะครับ ไม่ได้นะ ไม่ได้ ต่อไปผมคิดว่า เอ่อ Alexander Dumas ไม่ดีกว่า Celebrating Swing Dancing and Savoy Ballroom อ่า เป็นการเฉลิมฉลองการเต้นแบบ swing นะครับ แล้วก็ Savoy Ballroom ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร แต่ว่ากด play ไปเลย นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นมินิเกมนะครับ เอาเป็น one player นะครับเจ๊บวิธีเล่นนะครับ place the matching key in the time with the note โอเค แล้วมีปุ่มไหนบ้างอ่ะ <laughs> ยังไม่บอกเลย D F J K อ่ะสองตัว
You say
F เอ้
I say either, you say neither, and I say, oh, let's call the whole thing off.
ก็เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กดว่าวไปหลายตัวมากนะครับ คะแนนก็ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วก็ความแม่นยำ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆไปลองเล่นมายังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็มี next level ให้เราเล่นอีกนะครับ แต่ว่าก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า อันนี้น่าสนใจครับ Halloween สองพันยี่สิบ นะครับ Halloween ของปีที่แล้วนะครับ ลองดูซิว่าเราสามารถ interact อะไรกับเขาได้บ้างนะครับ อ๋อ มันไม่ใช่วิดีโอเฉยๆนะครับ คือเราสามารถต่อสู้กับผีได้ด้วยนะครับ Defeat a ghost by drawing its symbol anywhere โอเคปึ๊บอ๋อเราต้องวาดรูปอะไรที่มันอยู่บนหัวผีนะครับแย่ได้แล้ว Ready set ไป ขีดขวาตึ๊บแหมอ๋อเหมือนกันบก อะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ถ้าคิดเราเขียนผิดด้านนะ แต่มันมันให้เรา <laughs> I V V โอ้ยบาดเต็มเลยซึบนั่นน่ะโอ้โห แล้วก็มีความลึกด้วยก็เหมือนกับมีหลายด่านนะครับ เราก็จะเล่นกันเฉพาะด่านนี้ก็พอเหมือนเดิมไปปิด <laughs> ต่อไปครับอีกสักอันหนึ่งนะครับ เป็นอันสุดท้ายนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากดูเนี่ยก็เข้ามาเล่นกันเองได้นะครับ ต่อไปเป็นวันเกิดของคุณออเดรลอร์ดนะครับ แปดสิบเจ็ด ปี ข้ามไปก่อนนะครับ วันแม่ข้ามไปก่อนนะครับ International Women Day สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไป ไหนไหนครับ วันผู้หญิงสากลนะครับ ดูซิว่า Google จะทำอะไรออกมานะครับ เหมือนจะเป็นวิดีโอเฉยๆนะครับ จะมีอะไรมากกว่าวิดีโอหรือเปล่าอ่าโอเคเอ่อที่ผมเข้าใจนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องมาแปลก็ได้ใช่ไหม <laughs> เออแต่ว่ามันก็น่าแปลนะครับ ที่ผมเข้าใจก็คือเอ่อเมื่อกี้นะครับ Google พยายามที่จะสื่อถึงเอ่อไม่ได้ไม่ได้ทำให้เห็นนะครับว่าตัวละครไหนเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะครับ แต่ว่าเขาพยายามที่จะเอ่อโชว์อาชีพต่างๆนะครับ ที่คนบางคนเนี่ยมีความคิดว่าเออผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้นะครับ อย่างเช่นเอ่อเป็นศาลนะครับ หรือว่าเป็นนักบินอวกาศอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับ ก็สามารถทำอาชีพได้ทุกอาชีพนะครับ เอาละครับ เมื่อกี้คือเพิ่งรู้ว่ากล้องแบตหมดนะครับ แต่ก็ขอจบไปที่ International Women Day สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ให้นะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นกันดูเนาะ ส่วนถ้าชอบยังไงเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ เผื่อใครอยากให้มี อี พี สอง เนี่ย เราจะได้ทำต่อนะครับสำหรับ Google Doodle Interactive สำหรับวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ชื่นชอบยังไง กดติดตามมาเป็นพวกเดียวกับเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ